ไอ้นี่ก็เก่ง
ใครคะ
เผ่าภูมิ
อ๋อ
จะแจกให้ได้อี10,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงกรณีที่สำนักงบประมาณมีข้อสังเกตถึงกระบวนการเบิกจ่ายงบประมาณในโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทโดยจะใช้งบปี 67 และต้องเบิกจ่ายให้ทันภายใน 30 กันยายนปีนี้ เผ่าภูมิบอกว่าการเบิกจ่ายงบประมาณมี2เงื่อนไขคือการเบิกจ่ายจริงและการเบิกจ่ายงบผูกพันดังนั้นหากมีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการของประชาชนในช่วงไตรมาส 3 ก็สามารถผูกพันงบประมาณได้และย้ำว่ามีงบประมาณเพียงพอสำหรับดำเนินการส่วนความคืบหน้าของโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดการจัดเตรียมงบประมาณมีความชัดเจนแล้วขณะที่คณะกรรมการกำกับโครงการก็ได้หารือกันทุกสัปดาห์เพื่อเตรียมความพร้อมขั้นตอนการตรวจสอบทั้งอายุเงินฝากทั้งธนาคารเฉพาะกิจและธนาคารพาณิชย์ซึ่งระบบหลังบ้านต่างๆยังอยู่ในไทม์ไลน์นะครับเมื่อถามถึงความคืบหน้าสอบถามไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาถึงการใช้งบประมาณของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ว่าทำได้ไหมส่งความเห็นกลับมาตอนไหน เผ่าภูมิบอกว่า ยังไม่ถึงช่วงเวลานั้นและยังไม่ได้ยื่นสอบถาม
ฮัลโหล
ฮัลโหล นี่เดือนมิถุนายนแล้วจ้า
ผ่านไปครึ่งเดือนแล้วจ้าจะมกราแล้ว
เธอจะทำไตรมาส 3 ไม่ใช่เหรอ
เขาจะแจกไตรมาส 4ไตรมาส 3เรียบร้อยแล้วยัง จะลงทะเบียนผู้ค้า
เสื้อสวยว่ะ
สวยมากนะพี่
เสื้อเข้ากับใหม่แล้วก็ข้างหลังเลย <laughs> โทนสีกลมกลืนกันมาก
ไม่พี่ แล้วแจกไปก่อนทำไปก่อนแล้วค่อยไปตีความเหรอ
แล้วตั้งนานทำไมไม่ถามวะเนี่ย ก็นึกว่าถามกันไปแล้วนะเนี่ยออกมาให้ความมั่นอกมั่นใจว่าใช้ได้ใช้เงินธกส.ไม่ผิดตามกฤษฎีกา เผ่าภูมิบอกว่ายังไม่ถึงช่วงเวลานั้นและยังไม่ได้ยื่นสอบถาม เอาละเว้ยเฮ้ย